หลังจากประสบความสำเร็จจากซีรีส์ With Love The Series รักต่อไม่รอแล้วนะ ล่าสุดผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงนะคะ อย่างคุณ Enjoy นันมนัสจาก M FLOW ENTERTAINMENT ได้ร่วมกับคุณเติร์กคหบดีกัญจาลึกนะคะ แล้วก็คุณมิ้นท์จาก Good Drama นะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นผู้ควบคุมดูแลโปรดักชันการผลิตซีรีส์ ก็ได้ฤกษ์เตรียมปล่อยซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ Second Chance The Series จังหวะจะรัก ผลงานการกำกับโดยคุณณัฐชัยเครือเสนาซึ่งจุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือความหลากหลายของการเล่าเรื่องทั้งโรแมนติก ดราม่า แล้วก็แอคชั่นนะคะ ที่จะเข้ามาเสริมทัพความสนุก ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ จะไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักในซีรีส์วายนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมจังหวะจะรัก Second Chance The Series นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ถ่ายทำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะ on air เร็วๆนี้แล้วด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการบูลลี่ของเพื่อนๆในโรงเรียนค่ะ
อืมก็คือเหมือนมันจะเล่าเกี่ยวกับเอ่อความรักของคนสามคู่เนาะซึ่งซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีมีปมเกี่ยวกับด้านความรักอะครับแล้วก็ เอ่อเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมครับชั้นมัธยมปลายนะก็จะมีเรื่องการบูลลี่การทำร้ายร่างกายด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเอ่อปมปัญหาครอบครัวด้วยมันก็จะเล่าเล่าเล่าในมุมนี้ซะมากกว่าแบบเกี่ยวกับคนที่กลัวความรักอะครับเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักมาก็เลยปิดกั้นตัวเองซึ่ง มันจะแก้ปมนี้ได้ยังไงก็ต้องไปรอดูกันในซีรีส์อีกทีใช่
ในเรื่อง
นะครับก็สำหรับ Mood and Tone สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็รับรองได้ว่ามันเราขายความอบอุ่นเลยครับเราเราเน้นความแบบเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราเราเราดูว่าเฮ้ยซีรีส์บ้านเราเยอะมากนะครับแล้วก็จุดขายของเรื่องนี้แน่นอนเลยคือเป็นเราไปให้สุดในทุกทาง เรามีดราม่าเรามีแอคชั่นนะครับเรามีโรแมนติก รับรองได้ว่าเอ่อนักแสดงของเราทั้ง หก คู่หลักเนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็เรานอกจากที่เราจะเป็นซีรีส์เพื่อทำให้ทุกคนมีความสนุกเฮฮารู้สึกดีมีความสุขแล้วเนี่ยเรายังเป็นซีรีส์ที่ผลักดันความเท่าเทียมต่างๆนะครับ เพื่อเอ่อทำให้ซีรีส์เนี่ยมันไปได้ไกลมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้ครับ
คืออยากให้ คนหลายๆประเทศได้ดูได้ด้วยอะค่ะ แล้วก็อยากให้แสดงเห็นถึงแบบความรักในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม สามารถแบบมีความรักได้เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับก็มันก็จะมีหลากหลายครับ ก็จะมีดราม่าร้องไห้ แล้วก็จะมีแบบว่าฉากให้แฟนๆเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม
คู่ผมก่อนแล้วกันนะครับ ผมต๋องนะครับผมรับบทเป็นเปเปอร์นะครับก็
กอดผิดคู่แล้วค่ะ
เขาต้องกอดผมดิ
อ๋อเออโอ้
เออ ก็เปเปอร์ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นอ่าประธานโรงเรียนก็จะมีความเป็นอ่ามีคนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบครับผมแล้วก็มีวินัยพอสมควรครับก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับ คนนี้ใช่
อ่ะ สวัสดีครับ ผมฟุกชินทันโลลวีธนากุลนะครับรับบทเป็นท้องฟ้าครับ เอ่อ character ท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะครับ เป็นคนที่ รักเพื่อนติดเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่ต้องการความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมรันนะครับกันทีพบรับบทเป็นเจโน่ครับเอ่อตัวเจโน่เนี่ยก็จะเป็นเป็นรุ่นน้องของสามคนนี้ครับในโรงเรียนแล้วก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเก็บกดนิดนึงเพราะว่ามีปมเกี่ยวกับความรักครับเจอความรักที่ไม่ดีมาก่อนก็เลยปิดเหมือนปิดตัวเองครับไม่อยากมีความรักอีกมีความกลัวแต่ว่าก็ได้มาเจอกับคริสที่จะมาแบบแก้ปมนี้ให้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมมาวินธนาวินนะครับ ก็รับบทเป็นคิดครับผม ในเรื่องคิดเนี่ยจะเป็นคนที่กวนๆครับผมขี้เล่นขี้แกล้งมากเลย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวคิดเนี่ยจะมีเรื่องของดราม่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของวินด้วยที่เล่นดราม่านะครับ บอกเลยว่าสนุกมากครับผม แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้อง ชอบแน่ๆ
เอ้ย
ขายก่อนขายก่อน
ครับผม
ครับผม
ชื่อเกมนะครับผมรับบทเป็นเนียครับสำหรับตัวเนียนะครับก็จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงครับผมแล้วก็เป็นคนรักความสงบไม่ชอบสุงสิงกับใครครับแล้วก็จริงๆจะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองรวมไปถึงลึกๆแล้วอ่ะจะชอบคิดมากครับก็เลยทำให้แบบมีการเก็บมีการเก็บตัวแบบไม่ค่อยเข้าสังคมครับผมส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ นายครับผมรับบทเป็นพี่เอ็มครับ ใช่ก็ส่วนตัวพี่เอ็มจะเป็นคน ก็เหมือนเป็นคนไม่ค่อย เรียกว่ายังไงนะไม่ค่อย
เป็นคนอบอุ่นไม่ค่อย
เออเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าเป็นพี่ที่อบอุ่นมากๆจะคอยแบบเข้ามาดูแล เหมือนเข้ามาคอย take care เราทำให้แบบเกิดเรื่องราวขึ้นครับยังไงก็ต้องติดตามในเรื่องครับผม
อืม
ไม่บอก
จริงๆจริงจริงๆสามคู่มันมีความจิ้นความฟินกันคนละสไตล์เลยครับคือ
แต่ละคู่จะมีมีซีนอารมณ์ทุกๆอารมณ์ในคู่นั้นๆอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วก็แต่ละคู่ก็จะมีเขาเรียกว่ามีเส้นเรื่องที่แตกต่างกันครับเล่าความรักคนละมุมครับผม
แตกต่างกัน
ก็คาดหวังครับก็อยากให้น้องๆได้แบบมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้ซีรีส์เนี่ยมันไปได้ไกลมากกว่าประเทศเรานะครับให้ให้มันไปไปได้แบบตามแต่ละประเทศที่คนที่เขาไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมแบบเนี้ยเขาก็เข้าใจ
อ่า
เรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องเราเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องความรักแต่เป็นความรักอะที่หลากหลายรูปแบบรักเพื่อนรักแฟนรักครอบครัวแบบเนี้ยครับก็คาดหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าขอให้มันประสบความสำเร็จเอ่อดังไปทั่วโลกเลยครับ
เรื่องนี้นะคะก็คือหนูกับน้องจอยเนี่ยค่ะก็แบบว่าตั้งใจทำกันเต็มที่มากเอาความเป็นเหมือนคนรุ่นใหม่เพื่ออยากจะให้เห็นแบบมุมมองใหม่ๆมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ก็เหมือนเหมือนซีรีส์เรื่องนี้เราค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องความรักเป็นหลักเลยเราแต่ว่ามันเป็นความรักที่ที่เราเหมือนที่บอกเมื่อกี้ที่พุ่มกับบอกว่าเราพยายามจะนำเสนอหลายๆรูปแบบอะครับโดยที่ไม่ให้มันเขาเรียกว่าให้มันมีความแตกต่างจากซีรีส์วายที่จะขายจิ้นขายฟินอย่างเดียวเราก็ซ่อน message ไว้เยอะพอสมควรในเรื่องครับแบบทั้งเรื่องการบูลลี่ด้วยเนาะเรื่องความเท่าเทียมเรื่อง เอ่อพูดว่าไงดีเรื่องของความเป็น แอล จี บี ที อะครับเราก็ก็มีพูดถึงอยู่ในซีรีส์นี้ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูกันครับ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามซีรีส์เรื่องจังหวะจะรักนะคะ on air วันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้ รับรองค่ะว่าสนุกแน่นอนค่ะติดตามได้เลย
ดูได้ทางไลน์ทีวี
ดูได้ทาง LINE ที วี นะคะ
ทุกวันจันทร์นะคะตอน
หนึ่งทุ่มครับ
หนึ่งทุ่มค่ะ พวกเราก็ทำเต็มที่เนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนชอบแล้วก็เหมือนฟินไปด้วยกันนะคะ แล้วก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับ
แฟนๆ เตรียมพบกับซีรีส์เรื่อง Second Chance The Series นะคะ จังหวะจะรักได้พร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ทาง Line ที วี ได้เลยนะคะ